ฟอยู่เนี่ยธรรมชาตินั้น ไอ้ที่นี้ศรัทธาเราไม่ถึงไม่พอวะ ท่านว่าไฟอยู่ตรงนี้มีนะ ดูเอาไม้ไผ่สองซี่มาสีกันเข้าไปที่เนื้อไฟมันเกิดอะไร บุรุษนั้นได้ยินอย่างนั้นก็ เอาไม้ไผ่มาอยากจะได้ไฟในที่นั้นเอามาสีไฟ สีไฟสักประเดี๋ยวเท่านั้นความเกียดค้าน ไอ้ความรำคาญมันเกิดขึ้นมานะมันยังไม่ร้อนเลย ก็นึกไปรำคาญใจอดทนไม่ได้เหนื่อยเปล่า ก็เห็นว่าไฟไม่มีก็เลยหยุดเสีย เพราะว่าไอ้ความร้อนมันยังไม่สมรุ่นกัน ความร้อนมันยังไม่พอ ไฟมันก็ไม่เกิด บุรุษนั้นก็เข้าใจไปอยากจะให้มีไฟเร็วๆ เราเหนื่อยเรารำคาญอะไรแล้วนี่แหละ ก็หยุด จากการสีไฟนั่น นะเพราะว่าอะไร ก็เข้าใจว่าไฟไม่มี ไอ้ความร้อนมันไม่สมรุ่นกันมันก็ยังไม่เกิดไฟ เราคิดไม่ถึง ไอ้ความเพียรของเราไม่ถึงแค่นี้ก็ปล่อยธุระอันนั้นทิ้งไปนะ อันนี้บาปก็ไม่มี หรือบุญก็ไม่มี มรรคผลนิพพานก็ไม่มี ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เราก็ไปทำดูแล้วบางคนทำชั่วได้ดีก็เยอะไป บางคนทำดีได้ชั่วก็เยอะไป บางคนทำอะไรก็ไม่ได้ยังไงนะอันนี้คือเรารู้ไม่จริงอันนี้จิตมันไม่มีศรัทธาก็ปล่อยวาง เนี่ย มันทนไม่ไหวคือทุกข์มาแหละ บุรุษสีไฟมันทุกข์ ทุกข์เกิดขึ้นมาก็วางรำคาญ คำสอนพระพุทธเจ้าท่านสอนกลับกันใช่ว่า ทุกขสัจ นั่นแหละคือทุกข์ ทุกข์นั่นแหละจะทำให้คนเกิดปัญญา นอกจากทุกข์ไปแล้วไม่ให้คนเกิดปัญญาทุกข์นั่นแหละให้เกิดปัญญา เมื่อทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วมันจะได้คิด มันจะได้คิดมันจะได้พิจารณา หาความจริงมัน ผิด ไอ้ความผิดนั่นแหละมันจะทำให้ถูกไอ้ความผิดมันจะทำให้ นะเมื่อเห็นผิดแล้วมันก็หยุด กลับใหม่มันก็ถูก เมื่อถูกกันแล้วมันก็กำจัดผิดออกไปแค่ เขาไปคิดอย่างนั้น เขาคิดว่าเหมือนสวิตช์ไฟฟ้า มาทำกรรมฐานเขาจะกดสวิตช์มันพลัดมันจ้า ขึ้นมาเลยนี่ เขาชอบใจอย่างเงี้ย ทีนี้เมื่อเขาจะปิดมันเขาก็บิดสวิตช์ไฟฟ้าจนรับครับนี่ เขาชอบกันอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นความเห็นของคนโง่เป็นความเห็นของคนมีตัณหา เป็นความเห็นของคนหลงไม่อยากทำเพียรเลยไม่อยากทำศีลไม่อยากทำสมาธิ ไม่อยากทำปัญญาไม่อยากจะอดทน ไม่อยากอะไรก็อะไรทั้งนั้นนะเขาอยากจะได้เฉยๆมันก็นอกจากคำสอนพระพุทธเจ้าของเรา คำสอนพระพุทธเจ้าของเรา มันมีเหตุ เยธัมมาเหตุปปวา ธรรมทั้งหลายมันเกิดเพราะเหตุเมื่อมันดับ เหตุมันก็ดับก่อน เมื่อเหตุดับแล้วผลก็จึงดับ อันนั้นเขาไม่ต้องการเหตุ เขาจะทำให้มันเกิดขึ้น ตามใจเขาครับ อันนี้มันไม่ได้ ธรรมะไม่ใช่ตามใจคนที่ผิดธรรมะมันต้อง เป็นสภาวะที่ถูกต้องถ้าทำที่ถูกต้องแล้วไม่ต้องบังคับมันถ้ามันถูกต้องละไอ้ความถูกต้องมันจะเกิดขึ้นมาเอง มีความถูกต้องทุกอย่างการกระทำที่ถูกต้อง การพูดที่ถูกต้องการคิดการพูดที่ถูกต้องแล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ได้คิดอย่างนั้น ทีนี้เขาจะมาปรุงเอาเขามันจะแต่งเอา ให้ตามความอยากของเขานั่นเองอ่ะ มันก็เป็นไปได้ยากมิฉะนั้นการบวชที่นี่มันก็เรียกว่า บวชกันให้มี เหตุผลเนี่ยสักนิดหนึ่ง จะบวช3 เดือนก็ต้องมาปรึกษากัน